กรณีเพจสายไหมต้องรอดได้ออกมาร้องเรียนนะคะ ว่ามีนักเรียนชั้นม.5 ค่ะ ถูกตรวจใบขับขี่ แต่ว่าไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ 2,000 บาท ก็เลยถูกตำรวจพาไปข่มขืนข้างๆโรงพักนะคะ จากการตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้น เป็นกรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.ป่าติ้วจังหวัดยโสธรค่ะ ทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ทราบเรื่องนี้แล้ว แล้วก็มีการสั่งการด่วนให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็มีคำสั่งให้ตำรวจรายนี้เนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนนะคะ ซึ่งต่อมาทางคุณเอกภพเหลืองประเสริฐจากเพจสายไหมต้องรอดก็ได้มีการประสานไปยังบิ๊กโจ๊กค่ะ หรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร.ให้ตรวจสอบ โดยบิ๊กโจ๊กก็เปิดเผยกับทีมข่าวนะคะว่า เรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องจริงค่ะ เบื้องต้นเนี่ยมีผู้ก่อเหตุ1คนเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอกของสภ.ป่าติ้ว จังหวัดยโสธรค่ะล่าสุด 30 มกราคม 2567 นะคะ ที่สภ.ป่าติ้ว ทางด้านพลตำรวจตรีภิรมย์สวนทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรก็ได้ลงมาสอบสวนข้อเท็จจริง กับผู้ก่อเหตุก็คือร้อยตำรวจเอกกัมปนาทรองสารวัตรสอบสวน สภ.ป่าติ้ว ซึ่งปฏิบัติหน้าที่งานจราจร โดยผู้กองกัมปนาทก็ให้การนะคะว่าเมื่อวันที่ 29 มกราคม 67 ค่ะ ได้ขับรถออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจงานจราจร กระทั่งไปพบน้องเอผู้เสียหายขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อน2คนจึงเรียกตรวจค่ะ และก็แจ้งข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อก แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ และก็ยอมรับว่าพาผู้เสียหายไปขืนใจจริงๆในส่วนของการดำเนินคดีนะคะ ทางตำรวจก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาร้อยตำรวจเอกกัมปนาทก็คือพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี แต่ไม่เกิน 18 ปีไปเพื่อการอนาจารและข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยใช้กำลังขู่เข็น โดยใช้กำลังประทุษร้าย และก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดยโสธรต่อไปค่ะ